สวัสดีค่ะ หายางรถเก่าค่ะ จะเอาไปบริจาคให้พี่ทหาร ทำบังเกอร์นะคะ ทำบังเกอร์ทำที่หลบกระสุน ค่ะเดี๋ยวจะใส่ รถฟอร์ดไปนะคะ ขออนุญาตเสี่ยตินแล้วนะคะ ขอหา ยางรถเก่าเอาเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ เอาไปให้พี่ทหารทำประโยชน์ดีกว่านะคะ กันกระสุนกันแรงกระแทก ให้พี่เหลาช่วย พี่เหลาช่วยขน ก่อนจะไปทำงานนะคะ พี่เหลาช่วยขนช่วยยกขึ้นไปเรียงไว้บนรถ เดี๋ยวจะเอาไปบริจาคช่วงบ่ายนั่นแหละค่ะเด็กๆเรียนเสร็จแล้วกลับมา จากบุรีรัมย์ก็จะเอาไปบริจาค พี่เหลารอพี่มอสมาช่วยยกขึ้นรถ เต็มเลย เปื้อนหน่อยนะพี่มอส
หมดไหมนี่
ฮะ หมดใส่แซมแซมแทรกๆเอา
ล้าง
เดี๋ยวพี่จะเอาไปล้างหน้าบ้าน อึบ ป๊าดเสื้อพี่มอสคือขาดแท้ มันเป็นอะไรนะสไตล์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เสียงครับ
ยางดีแม็กนะ ดีแม็กใช้เป็นอะไรนะ ใช้เป็นอ่า ใส่แบนเตี้ยบ่เขาเรียกอะไร ใส่แม็กวัยรุ่นแล้ว เอากองไว้ก็นั่นแหละไม่ได้ใช้ ฮึบปิดฝาท้ายเลยบ่เฮา
เขียว
เอาเชือกมามัดเอา
ไปกันแล้ว
ดูพี่เหลา น่าจะปิดฝาท้ายไม่ได้ค่ะ ปิดฝาท้ายไม่ได้เนาะพี่เหลา ได้มัดเชือกไว้เอาเนาะ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ก่อนไปทำงาน แล้วพี่ก็จะไปจอดฉีดน้ำก่อนหน้าบ้าน ขอบคุณมากเด้อ ได้บุญด้วยกันเด้อพี่เหลาเด้อ